สวัสดีครับพี่น้องที่รักนกเขานะครับและรักการต่อนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับหลังจากที่ ลุ้นนะครับนกที่ต่อได้ตัวเมื่อวานนี้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับก็ หลังจากดูแล้วก็โอเคครับเห็นกินข้าวกินอาหารเรียบร้อยแล้วก็เลย มาหานะครับถือว่าเป็นพี่ชายนะพี่ชายที่ผมรักนะครับ ตอนนี้ท่านไปต่อนกอยู่กำลังเข้ามานะครับเห็นว่าผมจะมาว่าจะใส่คอนนอนก็เลยแบบว่าเอานกลงเลยครับผม <laughs> เนาะก็เลยมาหาท่านนะครับก็คือบ้านอาจารย์รวยครับอาจารย์รวยเนี่ยถือว่าเป็นพี่ชายที่ผมรักนะครับเนาะ ไปไหนมาไหนก็ทำงาน ที่ต่างจังหวัดก็โทรหาตลอดเวลานะครับเรียกมาว่าต่อนกอะไรอย่างเงี้ย น่าจะ เสร็จภารกิจแล้วนะครับเพราะว่าช่วงเมื่อกี้ก็เป็นช่วงงานเนาะทั้งมันทั้งอ้อยนะครับไล่มันไล่อ้อยท่านก็เยอะ นะครับผมก็เลยไม่ค่อยอยากมารบกวนเท่าไหร่นะครับแต่ช่วงนี้เห็นว่า ไปต่อนกไปไงผมก็เลยมาเลยครับวันนี้นะ เห็นว่ามีเฉลยที่คัดได้แล้วว่าอย่างนั้นนะครับด้วยนะครับยังไงเดี๋ยววันนี้ก็เดี๋ยวรอท่านจะมีแต้มหรือเปล่านะแต่ผมโทรไปว่ารอใส่คอนนอนว่าอย่างนั้นก็คงจะอาจจะยังไม่มีแต้ม <laughs> หรืออาจจะมีแล้วนะก็บอกไม่ถูกเนาะเดี๋ยวรอลุ้นกับแกครับผม ครับก็มาแล้วครับผม อาจารย์รวยนะครับ ผมก็ไปกวนแกครับแกว่าจะใส่คอนนอน นะครับมาก็เลยบอกว่าเดี๋ยวให้มันนอนไปก่อนเดี๋ยวค่อยไปเอาทีหลัง <laughs> นะครับเดี๋ยวไปตั้งใจอาจารย์รวยครับสวัสดีอีกรอบครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เป็นไงอาจารย์วันนี้ไปกี่คนวันนี้
สองคนครับ
ไปสองคนโอ้หมานไหมหมานไหม
ครับผม บัวครับบ่หมานบ่หมาน
ฮะ ลมเหรอวันนี้ลมไหมถือว่าลมไหมอาจารย์
ล่มอยู่ครับล่มอยู่
โอ้
เอานกไปเทศที่ซื้อว่าขันว่าขัน
อ๋อนกไปเทศ นกใหม่ใช่ไหมนก
นกมาแต่สระแก้ว
อ๋อนกสาแก้ว ไหนล่ะเป็นยังไงล่ะเอ้าโอ้โอ้โอ้
เขา
ได้ยังไงมาอาจารย์นกสาแก้ว
เอา ไปไล่ซื้อมา
อ๋อซื้อมาจากสาแก้วนะครับ เดี๋ยวมาดูตัวหน่อยโอ้
ก็เลยเอาไปเทศครับผม
เป็นนก ลายใหญ่อยู่นะครับเป็นไงอาจารย์ใช้ได้ไหมผ่านไหม
ผ่านอยู่ผ่านอยู่ครับ
ได้เฉลยกี่ตัวนี่ครับอาจารย์
อยู่น้ำเขาว่า17แต่มานี่ของบ่ท่านได้หรอครับเนี่ย
โอ้ ครับ
เพิ่งเข้าพะเนียดเทียสองน้ำผม
โอ้ เป็นนกป่าสาแก้วเลย
แม่นครับ
เป็นลายใหญ่เนาะอาจารย์รวย
ลายใหญ่ครับลายใหญ่
ครับเป็นนกลายใหญ่นะครับ หนาเลยแหละนะครับหมึกเนาะ โอ้นกสาแก้ว ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ขาใหญ่ตัวใหญ่ครับ นกออกแดงๆนะครับนกแดง เอาเข้ากรงก่อนอาจารย์ เห็นว่าเฉลยก็ได้อยู่เรื่อยๆใช่ไหมอาจารย์ช่วงนี้ มีตัวผ่านสักตัวสองตัวไหม
ได้ เอาไว้ คัดไว้3ตัวครับผม3-4ตัว 3ตัว
ครับ เอ้ามันมีเม็ดดำๆอยู่ตรงหน้าอกมันด้วยเลยเนี่ยอาจารย์
ครับผมมี
อ๋อ เป็นเหมือนไอ้ลายเม็ดคอดำๆนะครับมาอยู่ข้างหน้านะ ไม่ใช่เส้นสอนะครับนกนี่ครับนี่ ฝั่งนี้เลยอ๋อครับเส้นสอต่างหากเนาะ มันก็มีแปลกๆไหมครับนกอ่ะ บางทีก็มีเม็ดขาวมาอยู่ตรงนั้นก็มีอย่างเงี้ยนะครับเนาะ ก็ว่ากันไปครับ ถือว่าเป็นนก ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่นกสระแก้วตัวนี้ ครับได้17ตัวแล้วอยู่ที่สระแก้ว
ครับผม
ก็
จักสิจริงบ่จริงดอก <laughs>
<laughs> ก็จริงไม่จริงก็ดูที่ นั่นแหละครับตอนขึ้นต้นนั่นแหละ
ว่าท่านเก่งนะครับว่าท่านเก่ง
ฮะ
นกยังไม่เก่ง
นะ เป็นนกคารมไหมอาจารย์หรือว่าเป็นนกโล่งๆ
ครับผม บ่มีหรอกครับเป็นลง ห่างๆ
ไหนล่ะตัวที่คัดไว้อาจารย์ทีนี้ ตัวที่
เนี่ยครับตัวนี้
ฮะ
เนี่ย
มันขันนะเมื่อกี้นี่
ครับนี่แหละ
เอาได้กี่เดือนกี่วันกี่อะไรแล้วนี่
ได้ 30กันยาครับ
เอาได้เดือนกันยาเมื่อกี้นี่
ครับผม
ประมาณ 2-3 เดือนนี่เนาะ
ครับเดือนเดียวลงสลับแล้ว
โอ้ ครับ
ป้าตรงข้ามกันก็บอกมึกนาไหมเขาอาจารย์ได้เห็นไหม
โอ้ แถวแถวคำมืด
แมน
ใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ ตัวหมึกหนาผม นะครับ
ตัวแรกที่ผมมาตั้งกรุงเทพเลย
บอกคำมืด อ๋อครับ ครับนี่ตัวนี้ขึ้นเร็วเนาะอาจารย์เนาะ
โอ้ขึ้นเร็วครับตั้งแต่เลี้ยงมามีตัวนี้ละ
ครับ บ่อเดียวกันเมื่อกี้ผมก็ได้ยินเสียงขันนะครับได้ยินเสียงขันอยู่
มันเป็นเสียงเล็กของหอง
อยู่ใกล้ๆฝั่งนู้นนะครับเมื่อกี้ผมไปอยู่บ้านฝั่งนู้น หางนี่ไม่หักใช่ไหมอาจารย์
ครับผมตั้งแต่ได้เลยขามันนี่โค้งขังนะครับขาขวาเห็นอาจารย์ว่า
อ๋อครับครับครับโค้งบ้านเราเรียกว่าโค้งก็คือมันโค้งงอนิดนึงนะครับพี่น้องครับนี่
อันนั้นไม่ขา ตัวเดียวเลย
ครับ นี่
ขึ้นเร็วครับ
ขึ้นเร็วเนาะส่วนมากนกที่ขึ้นเร็วๆเนี่ยหางมันจะไม่ค่อยหัก เนาะอาจารย์รวยเนาะ
ครับผม
นี่ยังเป็นขนป่าอยู่เลยนะครับนี่
ขนปลาครับผม
ยังไม่ใช่เป็นขนบ้านนะครับนก
แบบ
เดี๋ยวเราถ่ายขน เนาะ
ตกเฉลยตัวนี้ละตัว อ้างนี่ละ
ครับ อ๋ออยู่คนละฝั่งกับเจ้าหมึกหนาที่ผมต่อได้
ครับผม
ครับโอ้แสดงว่าไปตามนกอ่างป่ะนี่
ตะวันตกเต็มเลย
อาจารย์
แมน
ยังอยู่ไหมอ่างตัวนั้น
อยู่ครับอยู่
ยังอยู่เหมือนเดิม
ตัวนี้ไม่ได้ยินเสียงเลย
ครับโอ้มีอ่างไหมเนี่ยอาจารย์
มันอาจจะมีหรอก
โอ้ครับคัดไว้หนึ่งตัวมีอีกไหมเด็ดเด็ด แต่ว่าตัวนี้เด็ดแน่นอนเร็วขึ้นเร็วเนาะ
แมนครับ
ครับถือว่าเด็ดแล้วล่ะที่เด็ดแล้ว
ตัวนี้ได้มาล่าสุด เนี่ยตัวล่าสุดครับผม
โอ้
ตัวนี้ได้ว่าวันที่20ว่างัน
ครับ ก็หมานอยู่เรื่อยนะครับ
เสียงกลาง
อาจารย์รวยก็
มาตะบันนาคำ
ฮะ
บันนาคำ
นาคำ ทางไหนอาจารย์
อุบลรัตน์
อ๋อทางอุบลรัตน์ นะครับ อ๋ออันนี้ถอนปีกเนาะ ครับสูตรของ
มันโลนตัวอาจารย์
ฮะ
ผมถอนปลายปีกออกก็ซื้อ
อ๋อครับ
แต่ฟังนี่มันติดผลเนียนมันโลน
อ๋อครับ
ผ่านมาอาจารย์
นาคำอุบลรัตน์
นกตัวใหญ่อยู่เด้
ครับ อันนี้จะเป็นสนับปีกแบบ ถี่ยิบเลยพี่น้องครับลายเล็ก นะครับ เป็นแบบใบมะขาม อันนี้เป็นนกโคกใช่ไหมอาจารย์
นกทุ่งนาครับผม
อ๋อนกทุ่งนาเลยนะครับโล่งๆเลยเนาะ
ก้อนที่เขาบ้านไหม
ครับ นี่แหละก็ ถือว่าช่วงนี้ก็แต่ละค่ายอะไรก็เก็บนกกันแหละครับช่วงนี้ นะครับเรื่อยๆนะครับได้บ้างไม่ได้บ้าง นะครับก็เป็นธรรมดา
แต่ ตัวหนึ่งผมอ่านกีบัวสามสั้นละแมนบ่
ไหนล่ะอาจารย์เอามาดูหน่อย โอ้
เฉลยตัวนี้แหละ
เจ้าอ่างนะครับ ครูอ่างแล้วก็มีครูกุกก็เป็นธรรมดาครับนกนะ เป็นธรรมดาไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะถือว่ามัน ไม่ใช่ครูกุกล้วนๆมันเป็นอ่างเราตามด้วยกุกนะครับไม่เป็นไร นะครับครูอ่างมันจะท้ายๆมันจะออกกุกนะครับนกเมื่อมันล้า
อาจารย์
โอ้ตัวนี้ ครับ
ว่าอันนั้นบ่
ฮะ
กันกีบัวสามชั้นบ่ประมาณแม่นนี่เลยนกตัวนี้ ไล่มัน
ฝั่งนี้ ชั้นที่3ไม่สวยเท่าไหร่อาจารย์นะ ฝั่งนี้2ฝั่งนี้เกือบ3นะครับนี่แหละแต่ก็โอเคครับอยู่ในโซน3ชั้นอยู่อาจารย์สวยสวยอยู่ แต่ชั้นที่3มันไม่เต็มเหมือนชั้น1กับชั้น2
มันห่างนะครับชั้นสาม
ครับ ชั้น3มันก็ถือว่าโอเคครับถือว่าอยู่ในโซน เนี่ยครับมันจะข้างบนนะครับมันจะมีตัวมาแทรกนิดนึงครับ แต่ชั้น2นี่กับชั้น1นี่สวยเลยแหละครับโดยเฉพาะชั้น1ครับ กีบเรียงสวยมากนะครับ
มีสามตัวคาด่ไว้ซ้ำนี่แหละครับ
ฝั งซ้ายก็มีหนึ่งแถวหรือเท่าไหร่นะเดี๋ยวมันไม่ชัดครับ
นี่
อ๋อมีสองครับมีสอง ส่วนมากเลยมันจะมีสองครับ กลีบบัวไม่ถึง3ชั้น นะครับถ้า3นี่คือสวยๆนี่ก็ หายากเหมือนกันนะครับ
เนี่ยไม่ใช่เลยตัวอ้างเนี่ยนะนี่ที่ผมเก็บไว้
โอ้ เฉลยเจ้าอ่างอย่างเดียวเลยตอนนี้
เนี่ย
ครับ
ตัวอื่นผมไม่ได้เก็บ
ครับ แสดงว่านกตัวนี้จับเฉลยดีเจ้าอ่างนี่
เพิ่งมานี่ครับปีนี้
อ๋อครับ
กลับมา
นะครับมีอีกตัวหนึ่ง
แต่ก่อนผมไม่ได้ไว้จักตัวที่มันได้แต่ผมมันปีที่แล้วนะปีก่อน
ตัวนี้น่าจะได้ก่อนเพื่อนใช่ไหมอาจารย์ตัวนี้
บัวครับ หลังตัวนั้นอีกตัวนี้ได้วันที่8 ธันวา
ตัวนี้ตัวที่สองใช่ไหมนี่
8 ธันวา
ตัวนี้ตัวแรก ใช่ไหมถ้าเทียบ
เมียนครับ เทียบ1 2 3 4
โอ้ครับ
โอ้3 4
นะครับ นี่โอ้ตัวนี้
ไล่ข้อไล่มันพริกสุดเหลืองเต็มเลยครับนกตัวนี้เป็นนกทางวันนสี
สวยครับสวยสวย นกตัวนี้
ออกไปทางบ้านบ่อกุศมี
ครับ อ๋อบ้านแถวบ้านนาสีดงเคงนี่เนาะแต่ยังไม่ถึงบ้านบ่อกุชิงมี
ครับ ครับอยู่ระหว่างกลาง
ครับ ถ้าบ้านบ่อนี่จะเป็นแถวบ่อเกลือนะครับถ้าโซนนั้นนะเนาะแต่อันนี้ยังไม่ถึง
ครับบ่อเกลือมันก็ได้ตัวหนึ่งตัวที่ผมมา
ครับ ตัวนี้ นะครับสวยครับนกตัวนี้ ครับปีกแน่นครับ มีกีบมันก็กระจักกระท่อนกระแท่นแบบนี้ครับไม่เหมือนตัวเมื่อกี้ตัวเมื่อกี้กีบสวยตัวนี้ก็มีอยู่ครับแต่มันไม่เต็ม นะครับกีบบัวไม่เต็มครับ นี่
แต่ผมตัวนี้ผมว่ามันเด่นอยู่ไล่ข้อ
แต่ว่ามันถี่ครับ มันถี่ดีแล้วก็มี น่าจะเป็นนกคารมด้วยแหละอาจารย์นกตัวนี้ ใช่ไหมได้ยินเสียงไหมตอนเข้ากัน
ได้ยินอยู่ครับ
มีคารมไหม
มี
มันต้องมีแหละ
คู่จัด
ครับ
เข้ากันเกือบครึ่งชั่วโมงนะครับยังเหยียบแต่ว่ามีแต่คู่ล้วนๆเลยนกตัวนี้ ผมเลยเก็บไว้
ครับ นี่คือทีเด็ดแล้ว
เสียง กลางห้อง รถนกตัวนี้น้อยหนึ่ง
ครับ
รถนกตัวผม
ครับโอ้โหแข้งใหญ่ครับนกตัวนี้ นะครับแข้งใหญ่ นกแข้งใหญ่เนี่ยมันจะเลี้ยงง่ายครับแข้งใหญ่อุ้มๆใหญ่ๆเนี่ยเลี้ยงง่าย
แต่หัวนกผมมักหัวนกตัวนี้
ครับเนี่ยโอ้เอาก็แต่ละค่ายแต่ละอะไรก็คัดไว้ครับพี่น้องครับ
คือนกสองกูว่าจันว่า
ถามว่านกสองกุกไหมนี่ ผมให้ 90% แล้วครับนกตัวนี้สองกุก
ผมได้ยินเสียงขันยนต์เนี่ย
อ๋อไม่ได้ยินเสียงขัน
ครับผม
นะครับ
ได้ยินแต่เสียงมันเรียก
ผมให้นกตัวนี้สองกุกแล้วครับนี่ อาจารย์ปิดแน่นอนโอ้สวยสวยครับนก
เพราะว่าผมคิดว่าสองกุกนี่แหละ
นกสองกูครับนกตัวนี้นะครับชัวร์ๆเลย
ผมตามผม
ยาวๆดูปากอย่างเงี้ยนะครับปากกอดดีด้วย
ปากจะเป็นปากสิเป็นปากขอได้ครับแต่เลี้ยงดน
ครับ ครับ ครับ
ปากมันกอดดีครั้งนี้
เอาโอเคครับวันนี้ก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับอาจารย์รวยเห็นว่าอยากจะไปออกทริปด้วยเหรออาจารย์
ครับ
ฮะ
อยากไปเรียนน้ำเยอะ
เดี๋ยวจะพาไปหรอกปีใหม่ก่อนเนาะ
ครับ
เดี๋ยวผมจัดตารางทริปก่อนแล้วเราค่อยไปลุยงานกัน
ครับ
นะครับเดี๋ยวจะมารับหรอกครับ
ครับเดี๋ยวจะได้รับไป <laughs> จังจัดกระมู
โอเค เอาไป ครับครับเดี๋ยวพาไปครับเดี๋ยวชวน
ครับ
ครับเนาะเอาละพี่น้องครับก็ถือว่ามาเยี่ยมนะครับ อาจารย์รวยก็ถือว่าเป็นพี่ชายนะครับพี่ชายที่ติดต่อกันตลอด
ครับ
นะครับไม่เคยทิ้งห่างกันหรอกครับผม
จดคู่เลยครับอาจารย์
ฮะ
จดคู่เลย
อ๋อเทียบครูแล้ว นกมันขึ้นนะครับอย่างนี้แหละ ครับ โอ้ตอนนั้นอ่าง ออกคูกุกแล้วครับ
ให้นกตัวนี้
ครับ ยังไม่ทิ้งขนป่าเลยนะแต่ว่าขึ้นแล้วครับนก ครับผมก็ถือว่ามาเยี่ยมพี่ชายนะครับเดี๋ยวยังไง ค่อยออกทริปเดี๋ยวผมจัดตารางก่อนเนาะอาจารย์เนาะ
ครับผม
เดี๋ยวค่อยไปด้วยกันนะครับผม เอาล่ะพี่น้องครับก็เช่นเคยครับผมฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นใจผู้ทำคลิปนะครับจะได้ทำคลิปดีที่มีสาระมาฝากพี่น้องเช่นเคยสำหรับท่านที่มาใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อทราบข้อมูลก่อนใครนะครับสำหรับผมกับอาจารย์รวยนะครับไปก่อนครับอาจารย์รวยสวัสดีครับ
นี่ครับ